สบายดีฐานผู้ชมสบายดีฐานผู้ชมผ้าผีผ้าน่องเขาครัวพี่น่องอ,อ้าอ้ายก็ได้เฮ็ดอ้าอยก็ได้เฮ็ดมาพี่น่องโอ้มาตัวพ่อมาเหงือปลาต่อนะพี่น่องนี่พี่น่องปลาอ้ายย่าม,มาแต่หน้า ทักคือบ <t rios de suspense> ่เห <t rios de suspense> ็นปลาซิวเห็นแต่ปลาค่อปลาเข็งล้างเฮ็ดพี่น้องค่ะเซาว่ห้พยายามตงเพิ่นได้เฮ็ดมาพร้อมเนาะมนามล้างพ่นนะเนาะพี่น้องเฮ็ด ในตาเน่เพราะว่าพ้นตกะห้ามันกระเลยอยากเถ่าเนี่เลยพี่น้องดอกมันก็ะได้ถือน้ำพ้นมันก็นอยากเปื่อยเนาะมันกะ นงังให้ตายหลังเห็ดดินเห็ดนางัวรวมเห็ดรวม นี่พี่น้องปลาซิวกะมีได้ปลายหลดังนั้นพี่น้องปลาซิวน้องพี่น้องน้องหลังสองสามเพราะว่ามันขี้ดินไหลพี่น้องเฮ็ดกระเริ่มเถ่าวไปแล้วถึงน้ำโคนมันกระเถ้าลลางเฮ็ดนทำกันเด้อพี่น้องหลาคนหลังเฮ็ด คนตกเปืือนพี่น้องไปใช้กระยากรูหัวกูแตกเฮ็ดกาเผาเป็นล้แหละพี่น้องเฮ็ดกาใส่เส้าออกแล้วแหละถึงหนามพลพลังเฮ็ดแกงพี่น้องนั่ำกระแปดเก่าม้งนั่นแหละพี่น้องยัง่ทันได้กินข้าวเช้านี่นะพี่น้องกำลังจะแกง ไมงเรา,า,ไา,า่ไปนเห็ดหลังและสิแก,กงนี่พี่น้องตำบักผิกกะใส่ตู้ตำละเอียดค่ะผิกก็ได้นี่น้าพี่น้องแกงเองพี่น้องมาเนี่เขาคั่วเองห้างเองแกงเอง หมูมีมือกล้องแกะจับเองทอ่าเห็ดเองพี่เนาะพี่เนาะเขาขั่วกับซาลาลูกสาวนาพี่น้องแกงเห็ดนับพี่น้องแกงกดอะไรพี่น้องตอนนี้หวานหสุอแซ่บนับพี่เนาะสุกเลย น้าพี <sk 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 ่น้องตักน้าพี่น้องเดอนาาสนนี่แกงเข็ดแล้วแหละพี่น้องพี่ข่าวน้อกันเด้อเก่ามม่งกลัวอะไรพี่น้องน้องขาวพ้นกระตุกดูวาเศ้าเปื้อนทางกันตาหยุ่ข่าวพี่น้องเอ้ย Tâm anh nhà này, mọc mà. Ô, tâm mà mô cần. Ăn đi đi nó. Tâm mà mô. Chín cần nữa, tâm mô. Con tôm lên là tâm mọc mô chín lên. Xẹp, xẹp, xẹp rồi xẹp. Tâm mà mô nó. Nó vừa được chín là xia chay nè. Dạ. Hmm, bỏ chuột. Cậu muốn cười khiếp mông Kinh tuổi của cụ Hơn cả tốt nhau một sao Đâm chéo mới sụn Thấy cặp cá

เอือยเอที่พี่น้องก็เอือยเอาอันกุ้งมาเลยพี surgeons, ่น้องกับแจ่วพอละหมากกินแบบนี้นะแนวกินละหมากคือกอแจ่วแลวก็จังพนดเนี่กุ้งดกุ้งสดกุ้งกุ้งกุ้งนี่กุ้ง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 พักน่งบะหมักแล้ว อาหารบ้านเฮาได้กุ้งเต็งกะแซ่บผมมากรุงพ้อยเนาะผม้อยผมติดหลายทางไปตายเผื่อมานะป้าไปเคลื่อนผัวไปพอเดิมมากินข้าวกับพอกับเอือยกะอ้ายกินข้าวน้องกันไปสกุลทุกคน ที่คำว่าเบิ่งมาชมเอ้ยออายประสบกุกคนเนาะปลาลุงอ่ามองมาชมติดตามมาตลอดกับข้อกับหมวกกับใจทุกๆคนนะพี่น้องขอจบธรรมชาตินะพี่น้องบระสบกุยกันทุกคนสบายดีพี่น้องนั่งรำ